สวัสดีจ้า อันนี้น้ำท่วม <laughs> น้ำเต็มโปอย่างเนาะจ้ะ มาตัดมัดจีดเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะ ฝนไหลโอ้ยจะมันคัก เต็มโปเลย อันนั้นก็จะมารีวิวปลาบ่อนให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่ยังคือบัวที่นอกกองหนาเนาะ เอาทางนี้มั่วบ่ หลายหลายค่ะพี่น้อง ป้าบอน นี่ดิน้องเขาห้างกันได้บ่ไก่คางดอก ให้ใส่ไปกัน บอนนี่แกงได้เด้อค่ะ เอาไปแกงใส่หมูเนาะค่ะ ใส่ปลาก็ได้เนาะค่ะเนาะ แสงเนาะ นี่แหละค่ะ เขาก็จะเอาตรงยอดตรงนี้เนาะค่ะไปแกงนี่ เอาตรงยอดตรงกลางมาละค่ะไปแกง นี่แหละค่ะ ลกแบบนี้แหละค่ะ เอาไปแกงใส่หวายใส่หน่อไม้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นบอนเนาะค่ะ หลายค่ะพี่น้องสวมหัวเลย สูงถ่วมหัวเลย ถ้าอยากได้ก็มาไปแกงเด้อจ้ะเด้อ พิกัดก็ให้ป้าไพนี่แหละค่ะ โอ้ยลำนี่แห้งสูง เอาไปแกงใส่หมูดีไหม ตาแซ่บแท้ เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะ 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 เยอะแยะเลย เกิดเองค่ะ ตรงนี้ เอามาปลูกแค่บ่กี่ต้นค่ะ แพร่ล่ามปลูกง่าย มีแต่พี่น้องมาเอาไปแกงเนาะค่ะเนาะ บ่แพงจ้ะ มาเอาไปแกงได้ บอนหวานค่ะ บอนหวาน อือหือ ปาล์มข่อยเป็นหมากแล้ว คือดีแท้ เริ่มออกหมากแล้วเนาะ มีแต่แนวเดียวละจ้ะ เต็มอือคือเลย ตัดแล้วก็ขึ้น ตัดแล้วก็ขึ้น ซุ่มนี่ให้งาม มาไปแกงเด้อจ้ะ กินหน่อไม้จนบ่อยากบอนเลยบ่จ้ะ น้ำเต็มโป๊เลยค่ะ สวนยางเฮา เจอกันคลิปหน้าจ้า